เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม ที ที Isle of Man สอง นะครับ เป็นเกมที่ออกเสียงยากมากที่สุดนะฮะ จะออกเสียงเป็น Easily of Man ก็ไม่ได้ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน rr คันนี้ละกันนะครับ คันนี้นี่เป็นโฉมล่าสุดเลยนะ ในชีวิตจริงบนถนนจริงก็มีขายแล้วนะครับ เป็นโฉมล่าสุดสองตานะ ยังรอยังรอเป็นไงรอวะล่ะ ท่อ Akrapovic ด้วย เดี๋ยวส่องดูรถกันนิดนึงนะครับ ก็จะมีของแต่งก็เท่าที่เห็นจะมีท่อ Akrapovic นะ แล้วก็โช้คหน้าโช้คหลังนะฮะ Öhlins Öhlins เต็นรอๆกันเลยรอๆกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปขับในสนามกันจริงๆดีกว่านะครับ โอ้ยโคตรเท่เป็นไง อย่างเท่เบอร์สิบโลโก้สมิธด้วย ไม่รู้ว่าเป็นสมิธบุหรี่หรือว่าสมิธปืนนะ โอ้ยออกตัวยกล้อเป็นไงล่ะ นี่ครับผมไปซุ่มซ้อมมาแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพยายามไม่ล้มนะครับ ไปแล้ว อันนี้เป็นรายการแข่งเจ็ดคันเจ็ดคันโดนแซง โอ้โหแซงกันกระจุยกระจายเลย วันนี้ผมบอกแล้วว่าผมจะไม่ล้มนะครับ ผมจะไม่ล้มเบียดกันอยู่นั่นแหละ เบียดกันอยู่นั่นแหละ อย่าเบียดฉันสิ วันนี้ผมจะไม่ อืมเพิ่งพูดอยู่นะครับว่าจะไม่ล้มโดนเบียดกระเด็นเข้าข้างทางไปแล้วจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจล้มหรอกผมตั้งใจขับคนเดียวมากกว่าเพราะว่าตอนที่ขับหลายๆคันนะครับเขาเบียดผมมาแบบเออขับคนเดียวสบายกว่านะครับเป็นไงขับคนเดียวไม่มีใครเบียดแล้วสบายเนี่ยโอ้โหเทโอ้ยออกออกถนนออกถนนแม่เสียงนี่ไพเราะเพราะพริ้งดีจริงๆมีคนยืนดูข้างทางด้วยนะแกไม่กลัวรถกันหรือไงวะเนี่ยโหเสียงนี่ดูดันนะฮะดูดันเสียงดูดันเลยฟืดฟาดฟืดฟาดตอนนี้ไม่ต้องสืบนะครับใครอยู่ที่โหลนะฮะคือผมนี่แหละตอนนี้อยู่ที่โหลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่หนึ่งถึงที่หกหายไปแล้วไปแล้วครับตามก่อนตามก่อนเดี๋ยวผมตามไม่ทันเลยเดี๋ยวดูโหหนีผมไม่ได้หรอกรถผมแรงอยู่แล้วไงอืมเป็นไงเข้าโค้งเนียนๆเลยกึบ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 โอ้ยสะบัดนิดหน่อยสะบัดนิดหน่อยแค่นี้จิ๊บจิ๊บนะฮะแหม่ต้นไม้ข้างทางนี่น่าพุ่งเข้าไปจริงๆแล้ววอร์มยางวอร์มยางด้วยเป็นไงมีคนยืนดูข้างทางเต็มเลยนะดูกันเป็นช่วงๆเลยนะแต่เบรกปื๊บเจอแล้วเจอที่หกแล้วโอ้ยเอียงตัวเลยขนาดนั้นเจอที่หกแล้วแซงแซงกดแซงแซงล้อด้วยเอ้ยมันทิ้งห่างผมอะผมบอกจะแซงมันแต่มันทิ้งห่างผมอะอ้าวพี่แตะเบรกผมแซงนะโอ้เทมันเทเนียนกว่ามันเทเนียนกว่า ตามอืมหนีอีกแล้วอ่ะ โอ้ยโหแซงไม่ขึ้นน่ะ แซงไม่ขึ้นว่ะ อ้าวอ้าวเขาเบรกเขาเบรกโค้งหักศอกปึ๊บโอ้โหเบียดผมอีก ไปแล้วครับเกียร์สองเกียร์สาม ขึ้นสองร้อยแล้ว เทป๊าบโอ้ย อือเป็นไงผมไปซุ่มซ้อมมาแล้วนะครับ ไม่ต้องเข้าที่หนึ่งก็ได้ขอไม่ที่โหลก็พอตอนนี้ กดไปสองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ ไปแล้วโอ้โห ไม่ถึงสามร้อย เทปึ๊บ รถรุ่นนี้นี่มันน่าจะวิ่งได้ถึงสามร้อยกว่าเลยนะครับ ไปแล้วนี่เลยโค้งนี้เลยนะฮะที่รอบแรกออกไปหน้ากระแทกกำแพงมาแล้วหนึ่งรอบ รอบนี้เราจะไม่กระแทกกำแพงอีกแล้วนะครับ โอ้โหแซงแล้วเป็นไงล่ะเป็นเนี่ยเฮ้อ ปัง แล้วเองจะดีใจทำไม โอ้โหคนดูคนโรคจิตเลย เองจะดีใจทำไมวะโอ้โห จิตใจทำด้วยอะไรคนแข่งพุ่งไปชนเสาแทบตายขนาดนั้นอยู่ชูมืออีก ไปแล้วที่โหลอีกแล้ว ที่หกที่ห้าที่สี่ที่สามที่สองที่หนึ่งหายไปแล้วนะฮะ จะตามทันไหมเนี่ยแล้วแข่งแค่สองรอบเองด้วยนะ อือหือ เทเป็นเท เทโหย หายไปหมดแล้วอะ พวกแกไม่รอเลยอะ ชนตรงไหนก็ได้ครับแต่อย่าไปชนตรงที่มีคนดูอยู่นะคนดูอยู่นี่แบบ คนดูนี่โคตรโรคจิตอะพวกเองต้องโรคจิตมากแน่ๆคนแบบขับรถมาชนแต่พวกแกชูมือเฮ่เฮ่ อือหือป๊าบโอ้จะพุ่งทุ่งเข้าทุ่งหญ้าสาลีให้ได้ ไม่ใช่คือ โอ้โหข้างซ้ายก็ทุ่งหญ้าข้างขวาก็แหล่งน้ำเลือกเลยเลือกเลย ไปนะครับสองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดต้องเบรกแล้วฮะไม่เบรกเดี๋ยวพุ่งเข้าทุ่งหญ้ากลายเป็นโกโก้คัน เทป๊าบแตะคันเร่งปรืดโอ้ย แม่ขับดีๆไม่ชอบแต่กินกำแพงซะแล้วผม โหไม่ทันแล้วอ่ะเส้นชัยอยู่ข้างหน้าผมน่าจะเข้าที่โหลอีกแล้ว <laughs> ชีวิตโคตรอาภัพเลย ไปแล้ว หายไปหมดแล้วอ่ะ โอ้ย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 อย่าล้มอย่าล้มอย่าล้มตรงคนดูนะอายแล้วนะ
อาจจะไอ้
อือหือโค้งสุดท้ายอือหือ โอ้เขาน่าจะเข้าเส้นชัยกันหมดแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่เฮ้ยยังยังยังอยู่ที่หกยังอยู่ข้างหน้า ที่หกยังอยู่ข้างหน้า ทันไหม กดกดไปสองร้อย สองร้อยโอ้โหไม่ทันแล้วล่ะ ไม่ไหว ที่โหล ที่โหลนี้ค่าจองนะจ๊ะ <laughs> ไม่ไหวจริง ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนรถรอบหน้าเปลี่ยนรถดีกว่าไม่ไหวแล้วขับ เอส พัน ไม่ work เลยผม